สวัสดีทุกคนนะคะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงกลุ่มผู้พิการให้ทำตามนี้ก่อนพลาดรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิตอลนะคะหรือที่ตอนนี้เราเรียกกันว่าเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะนั่นก็คือสำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตหรือเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจทางกระทรวงการคลังได้มีการโอนเงินเข้าให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ผู้ที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการสำเร็จเรียบร้อยแล้วเป็นกลุ่มแรกนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการโอนเงินเข้าให้ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะแต่ทีนี้มีบางคนที่อาจจะยังพลาดไม่ได้รับสิทธิ์ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมีอยู่สูงถึง 400,000 คนนะคะที่อาจจะติดในเรื่องของถ้าเป็นกลุ่มของผู้พิการนั่นก็คือยังไม่ได้ต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการหรือถ้าเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะติดปัญหาว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน13หลักหรือบางคนอาจจะผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จเนื่องจากบัญชีมีปัญหาบัญชีถูกปิดถูกอายัดนะคะตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็มีการแจ้งว่าให้เราไปทำการแก้ไขถ้าหากว่าเราแก้ไขเสร็จแล้วเขาจะมีการโอนเงินให้เราอีก3เดือนต่อเนื่องกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมเพียงแต่ว่าขอให้กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปดำเนินการแก้ไขบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน13หลักให้เรียบร้อยซึ่งบัญชีธนาคารนะคะจะเป็นธนาคารไหนก็ได้ ส่วนกลุ่มผู้พิการนะคะก็ขอให้ไปดำเนินการต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทางกระทรวงการคลังก็จะมีการโอนเงิน 10,000 บาทนี้กลับเข้าให้เป็นรอบเก็บตกนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ยังประกาศข่าวดีด้วยนะคะเนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะมีการปรับวันโอนเงินให้เร็วขึ้นจากเดิมที่กำหนดไว้ทุกวันที่ 22 ของเดือนนั่นก็คือ 22 ตุลาคม 22 พฤศจิกายน แล้วก็ 22 ธันวาคมตอนนี้เขาก็ประกาศเร็วขึ้นนะคะอย่างเมื่อเดือนตุลาคมก็ได้รับกันไปแล้วในวันที่ 21 ตุลาคมส่วนเดือนพฤศจิกายนนี้จะโอนเงินเข้าให้ในวันที่ 21 พฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมจะมีการโอนเข้าให้ในวันที่ 18 ธันวาคมนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นตารางข้อมูลอัปเดตล่าสุดเลยนะคะนั่นก็คือทางด้านนายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโฆษกกระทรวงการคลังได้มีการออกมาระบุว่ากรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้มีการโอนเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มเป้าหมายตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรวมถึงกลุ่มผู้พิการเรียบร้อยไปแล้วนะคะ 14 ล้านคน แต่ก็ยังมีอยู่อีกถึง 381,287 คนที่ไม่สามารถโอนจ่ายได้สำเร็จนั่นก็คือกลุ่มผู้พิการที่ยังไม่ได้รับการจ่ายเงินส่วนใหญ่แล้วเป็นเพราะว่ายังไม่ได้ทำการต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการหรือยังไม่ได้ทำบัตรประจำตัวคนพิการให้เสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะคะรวมถึงกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะยังมีปัญหาในเรื่องของบัญชีหรือว่าผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จนั่นเองนะคะดังนั้นทางกระทรวงการคลังก็เลยได้กำหนดวันที่จะจ่ายเงินซ้ำให้นะคะ3รอบอย่างที่แจ้งไปก็คือเดือนตุลาคมรับกันไปแล้วเมื่อวันที่21นะคะแต่ในเดือนพฤศจิกายนจะมีการโอนเข้าให้ในวันที่21พฤศจิกายนเพียงแต่ว่าสำหรับกลุ่มผู้พิการจะต้องดำเนินการต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการภายในวันนี้นั่นก็คือวันที่12พฤศจิกายน2567เพื่อที่จะได้รับเงินในวันที่21พฤศจิกายนนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้เนี่ยก็ให้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน13หลักให้แล้วเสร็จภายในวันที่18พฤศจิกายนเงินก็จะโอนเข้าให้ในวันที่21พฤศจิกายนแต่ถ้าหากว่ายังไม่ทันจริงๆไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขามีรอบ3ที่จะโอนเข้าให้ในวันที่19ธันวาคมนะคะแต่ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันกลุ่มผู้พิการก็จะต้องไปต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการภายในวันที่3ธันวาคมถ้าหากเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะต้องดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้แล้วเสร็จภายในวันที่16ธันวาคมนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ